มาเบิ่งช็อตเด็ดครับผมพี่น้อง มาเบิ่งครับผมช็อตเด็ด ติดตามครับ แหสิขาดหรือบ่ขาดครับผมเบิ่งเอาครับผมพี่น้องโอ้ เอา ดึงขึ้นไว้บ่นั่น ดึงขึ้นไว้บ่อืดพี่น้องอืดไหวบ่ไหว
อืม ยังได้ทุกแพอยู่
ไหวบ่ไหวหรือสิขาด หรือสิขาดครับผมเอาอืด อืดโอ้เดือดเป็นเดือดครับผมพี่น้องทั้งวีก็ขึ้นเอาผู้ใดทั้งนี้ก็เจ้าขึ้นเอามาเดือดเป็นเดือดครับตอนนี้เอา เอา ดึงขึ้น ดึงขึ้น ดึงขึ้นมาโอ้
อ่าบ่อปลาใยแมวอีหยังก็วะ
ยพี่น้องครับผมขาขาดบ่ โอ้ยน่าจะหลุดน่าจะ ออกนะครับผมเมื่อกี้ถือมาหลายครับผม
อืมสารคาม
ของเจ้านี่ถือหลายคือกันครับผมเมื่อกี้นี่ โอ้ยสุดเพิ่นแม่สุดยอดเลยครับผมว่ามันเจ็ดหัวหน้าเจ็ดประจำบาน <laughs> เออสุดแดงใจวายแล้วก็ทั้งวีกำลังจีสาวขึ้นอีกแล้วพี่น้องมา กลับมาทั้งวีครับผม โอ้ยเดือดเป็นเดือดครับผมบอนี่เอา เอาสาวเข้าไป สาวเข้าไป โอ้ยบังเรือครับผมเรือผู้ใดสั่งเอาไปจอดทิมไว้โอ้เรือเจ้าของเพิ่นครับผมโทษที่โทษที่เรือเพิ่นนั่นแหละ เรือเจ้าของเพิ่นแหละครับผมเอ้าดึงขึ้นไปแต่ว่าอันกับบังเนาะครับ น่าจะดึงขึ้นไว้ข้างบนก็บ่ดึงโอ้ย เสียดายเด้บานนี่เอ้า เอา อาญะแท้ครับผมเห็นนี่ก็ได้ผมว่าอาญะแท้เอา อืด ขึ้นไว้ว่าไหวโอ้ยพี่น้องถือกหลายอีกแล้วโอ้ยบังเรือพี่น้องเอ้ยเอาเอาถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งครับกำลังลากขึ้นไป ลากขึ้นไปหามซอยกัน หามซอยกันเด้อเอาดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไปไหวบ่ไหวโอ้ยพี่น้องเอ้ยแหงนี่ก็ได้บ่พลาดบ่แพ้กันเอาลากไปผู้ใดอีกไผผู้ใดก็ได้ดึงกันอีกเอาอีกแล้วบ่โอ้ยเอาอีกแล้วครับผมมันน่าเจ็ดประจันบานเขาเอาอีกแล้วเอาเอา ขึ้นมาบานนี่ถือยังตัวโอ้ยดิ้นดงเดงดงเดงเลยระวังถือขานั่นน่ะ โอ้หัวหน้าประจำเจ็ดประจำบานเอาอีกแล้วครับผมตั้งไหนสิเอาอีกใกล้ๆวางไหนนี่ วางไหนบังหำน้อยเอาโอ้ถือครับผมถือถือพี่น้องเอา
ขาดลูกแห้งสิขาด
อยู่บ่อยู่ของบังหำน้อย
ท้ายหน่อยกระถือกับพี่น้องเลย
ถือบ่
เจียนท้ายกระถือแล้ว
อยู่บ่อยู่ โอ้ยเมื่อกี้มีป่านะครับผม
เดี๋ยวเป่าดึง
อยู่ในแหมีป่านะเมื่อกี้นี่ มีครับผม ทำไมเขาดึงขึ้นมาแล้วเมื่อกี้นี่โอ้ยเสียหน่อยเขากำลังดึงขึ้นมาโซ่ไหมเมื่อกี้แม่มีป่านี่ครับผม เดี๋ยว
เราค่อยๆคิด
เดี๋ยว
ค่อยๆเฮ็ดเอา
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา โอ้ยไปซ้ำครับผมพี่น้องมาไปฟังทั้งพุ่นทั้งพุ่นกำลังดึงขึ้นโอ้ยน่าเสียดายน้ำเบิร์นนะครับเสียหน่อยเขาเมื่อกี้นี่เอา เอาดึงขึ้นไงเอา
เป็นหยังลูก
เอาไหวไหวเอา เอ้ยอืด
อยู่ใส่ปาก
อืด อืด อืดเอาขึ้นอืด เหลือบ่เหลือตัวบ่
โอ้โอ้โอ้
เหลือสองตัวครับผมพี่น้องเอ้า
เฝ้าดึงลูก
มีผู้ใดกำลังดึงขึ้นอีกบ่อุ้ยพุ่นเลยพุ่นก็ได้ครับผม เออพุ่นกำลังดีตามตามอยู่พุ่นทางนี้ว่างใดนั่งอยู่นี่
มามีประโยชน์เด้อจ้า
นั่งอยู่นี่ว่างใด นั่งเลยนึกซื้อบ่โอ้ย